พาม้ามาเดินกัน รอบเย็น วิวหลังบ้านเข้าดู อืม มันเป็นภูเขาโนขึ้นมา แล้วก็หักลงไปเลยนะอย่างเงี้ย เดินไม่ทันเขา ฝนเพิ่งตกเมื่อกี้ แฉะไปหน่อย ให้ดูวิวฝั่งนี้ พาม้ามาเดินกัน วิวตรงนี้สวยจัดเลยนะ นั่นก็เป็นสะพาน มาส่องปลาวาฬกัน อ๋อห่านเราก็นึกว่าปลาวาฬ อืมห่านฟ้าเนี่ยบินได้ด้วยนะของเขานะ อ๋อ เดี๋ยวมันกัดอ๋อ ห่านฟ้า ก็ได้คันเซียว
Han kan fly, ja.
โอ้ห่านฟ้า จริงๆ อันเนี้ย
Ikke bare fly, men han kan komme fort, og de er sint. De liker ikke at det er folk i nærheten.
บินได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย ถ้าไปอยู่ไกลมันจิกตายนะเขาว่า อยากดูตอนบินจังเลย วันลีฟิน เนี่ยห่านฟ้าจริงๆ เขามาไกลใหญ่
Så fin du var.
เยอะ
Han var ganske liten, så han.
Så fin du var. Ja.
เฮ้อได้ได้
Ja.
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
Nå detter hun uti. Å, å.
Nei,
โอ้
hun kan svømme, hun.
ไหนเห็นไหม
Du skal bøtte med den der.
โอ้ คู่แล้วนั่น
Nei, nei, jeg må.
ไหน อย่าบอก
Tror ikke han hun svømmer.
พามามาเดินกัน เจอห่านฟ้าพอดีเลย อุ๊ปส์ บอกบินได้นะ ไม่ใช่ห่านแบบบ้านเรานะ ห่านบินได้ นี่ท่าเรือ <laughs> เนี่ยห่านตัวนี้บินได้ เชื่องด้วย น้องเขาขี่เรือเล่นเนี่ย
Og sprer ut uh, klørne så så noe mer.
ข้าวข้าว
Ikke det for at hun får bedre.
ห่านฟ้า จริงๆนะเนี่ย
Han har jo svømmehud.
Det er jo for det er jo sånn at han er klar til å hoppe.
จะถ่ายรูป
Nei. Trasig.
อุ้ย
Tenåring.
ตกใจ
Trasig fugl. Trasig fugl var det.
เขาขู่มา
Nei, nei.
ไหนไหนไหน ท่าเรือ นี่ นี่เรือเต็มเลยเนี่ยอ่าวเนี่ย พามามาเดินกัน ลูกลุง
Som sagt, en sendhøgger her.
มาชื่อ เอมา ไปก่อนนะห่าน ห่านฝาไปก่อนลูก พาเดินรอบๆเกาะที่ลูกลุงอยู่ พามาเดินกัน เนี่ยให้ดูเรือ เยอะแยะมากๆนี่ท่าเล็ก เนี่ย เดี๋ยวให้ดูท่าใหญ่นะ โอ้ยเรือ ส่วนใหญ่ ก็จะมีเรือ ส่วนตัวกันนะ เวลาหน้าร้อนเขาก็มาขี่เล่นกัน ดูนะ <laughs> คนนอร์เวย์นี่มันรวยจริงๆ ถ้าไม่มีรถนอนก็ต้องมีเรือ มีทั้งเรือมีทั้งบ้านพักตากอากาศ คนที่นี่เขาจะเอาอะไรก็ได้ ขอให้มีงานทำเต็มอย่างเดียว บอกปุ๊บแบ่งให้ปั๊บคนที่ไม่รวยก็มีได้ ไม่จำเป็นต้องรวยมากมาย ก็ซื้อได้ทุกคน ถ่ายรูป
Går dere og filmer hverandre?
<laughs> โอ้สวย ยามเย็น ดู พาดูเรือดูห่านฟ้าเนาะ สวยปะล่ะยามเย็นบ้านเขา
Ikke rydde opp etter seg engang. Forbanna seg på den Harald Erik som styrer borettslag.
กินเสร็จ ท้องแน่นมาก ต้องออกมาเดิน ล่างบ้านลูกหลง ล่างแดงนะเป็นบ้านลูกหลง ล่างเนี่ย ใกล้ๆกับสะพานอันใหญ่เนี่ย อืม อืม สตาวังไงก็จะเป็นมัน เกาะแก่งเขาก็ปลูกบ้านอยู่กันไปทั่ว มันฟังโนนก็หน้าแน่นเห็นไหม บ้าน ในตัวเมืองเขาก็สวย คราวที่แล้วไปเดินถนนเส้นดอกไม้สวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหม เดินออกกำลัง ให้ทองย้อยนะเมืองก็จะอยู่ติด ถ่ายฝั่งทะเลอย่างเงี้ยตลอด นี่อีกฝั่งหนึ่งห้องสะพาน ทั้งโน่นน่ะทั้ง ที่เห็นไกลๆโน่นน่ะ ตัวจังหวัดเดี๋ยว วันนี้ไปแค่ห้างริมๆพรุ่งนี้จะพาไปเดินถนนคนเดินเขา ถนนใต้ดอกไม้เคยมาทิ้งสวยมาก วันนี้ฝนตกก็เลยเข้าห้างนี่อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน บ้านลูกหลงเขาอยู่ฝั่งฝั่งนี้ เนี่ยรังแดงเนี่ย อืมเมื่อกี้ถ่ายฟังหนู เห็นไหม มันก็จะเป็นฟยอดเนี่ยลัดเลาะเข้ามา กินเสร็จ ท้องแน่นมาก ต้องออกมาเดิน ล่างบ้านลูกหลง ล่างแดงนะเป็นบ้านลูกหลง ล่างเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับสะพานอันใหญ่เนี่ย อืม อืม ตะวันไงก็จะเป็นมัน เกาะแก่งเขาก็ปลูกบ้านอยู่กันไปทั่ว มันฟังโนนก็หน้าแน่นเห็นไหม บ้าน ในตัวเมืองเขาก็สวย คราวที่แล้วไปเดินถนนเส้นดอกไม้สวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหม เดินออกกำลัง ให้ทองย้อยนะเมืองก็จะอยู่ติด ถ่ายฝั่งทะเลอย่างเงี้ยตลอด นี่อีกฝั่งหนึ่งห้องสะพาน ทั้งโน่นน่ะทั้ง ที่เห็นไกลๆโน่นน่ะ ตัวจังหวัดเดี๋ยว วันนี้ไปแค่ห้างริมๆพรุ่งนี้จะพาไปเดินถนนคนเดินเขา ถนนใต้ดอกไม้เคยมาทิ้งสวยมาก วันนี้ฝนตกก็เลยเข้าห้างนี่อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน บ้านลูกหลงเขาอยู่ฝั่งฝั่งนี้ เนี่ยรังแดงเนี่ย อืมเมื่อกี้ถ่ายฝั่งโน้น เห็นไหม มันก็จะเป็นฟยอดเนี่ยลัดเลาะเข้ามา วันนี้อากาศดีวะ ตื่นมา โอ้ย รถจอดไว้ตรงลานข้างล่าง โอ้อากาศดี หยุดพักยกช่องวันนี้วิวจาก บ้านลูกหลง เจอสะพานอย่างนี้เลย ข้างในโน้นเป็นตัว เมือง เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปวันนี้ อีกเที่ยวนึง มันจะมีถนนใต้ดอกไม้นะที่มาเที่ยวอย่างเงี้ยสวย วิวเป็นไง สะพาน ฝั่งโน้น เป็นเกาะโนโนขึ้นมาคนก็ปลูกบ้านอยู่กัน ตลอดแนวเรือ เรือเอาเรือออกกัน บ้านเขาอยู่บนเนินสวยอยู่ วิวดี